เพราะว่า
อืม
ที่บ้านขายปลา
อืม
ขายปลาฆ่าปลาอะไรพวกเนี้ยมันเหมือนแบบ มันเหมือนมันเหมือนต้องแบบดิ้นรนหรือว่าอะไร มันมันลำบากอะค่ะไม่ได้แบบสุขสบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม อืมอืม
พ่อแม่ต้องแยกทางกันนะคะช่วงนั้นนะคะ
ครับ ครับ เนาะจริงๆจริงๆตรงนั้นน่ะมันมันมันต้องแยกประเด็นอย่างหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องกฎแห่งกรรมอะครับผมนะ
ไม่ได้อยู่ด้วยกัน
คือปลาเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของการการทำมาหากินก็จริงนะครับผมบาปอยู่ที่คนทำกรรมอยู่ที่คนกินครับผมครับแต่มีอย่างหนึ่งที่
ค่ะ อืม
อยากจะบอกเอ่อไว้อย่างหนึ่งก็คือเราต้อง เราต้องสร้างบุญสร้างกุศลในการจะต้องชดใช้บ้างใช้หนี้เขาบ้างหนี้ชีวิตเขาบ้างเพราะเราเอาชีวิตของเขามาทำมาหากินนะครับ
ค่ะ
นะ
ค่ะ
มา เขาเรียกว่าประกอบอาชีพสัมมาอาชีวะ นะครับผมตรงนี้นะจริงๆแล้วเนี่ย
อืมค่ะ
มันเป็นมันเป็นอย่างหนึ่งที่มันเป็นสามัญสำนึกที่เราจะต้อง อุทิศบุญกุศลให้เขานะครับอย่างสม่ำเสมอ เพราะเราเนี่ยก็แยกเพื่อนแยกหมู่เข้ามาเหมือนกันในการเอามาบริโภคนะครับแต่มันเป็นอาชีพของเรานะครับผมแต่ตัวนี้เราก็ต้องแสดงความรับผิดชอบต่อต่อสิ่งที่เราสร้างไว้กับเพื่อนร่วมโลกของเราด้วยนะครับมันถึงจะ
ค่ะ
balance และสมดุลกัน นะครับตรงนี้ นะ
อืมค่ะ
ครับอันนี้เกี่ยวกับเรื่องกรรมแล้วนะครับผม